การฝึกยิงปืนเพื่อเป็นการป้องกันตัวและการเดินลาดตระเวนในป่าตลอดจนการนำเทคโนโลยีอย่างเช่น GPS ที่สามารถตรวจสอบพิกัดและเขตป่าไม้ได้อย่างแม่นยำและการใช้อากาศยานไร้คนขับหรือโดรนมาใช้ในการบันทึกภาพถ่ายทางอากาศควบคู่ไปกับการลาดตระเวนสอดส่องพื้นที่ป่าที่ถูกบุกรุกแผ้วถางใหม่และหาผู้กระทำผิดเป็นหนึ่งในโครงการพัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่งานลาดตระเวนป้องกันรักษาป่าเพื่อเพิ่มศักยภาพการลาดตระเวนเชิงคุณภาพหรือที่เรียกกันว่า SMART PATROL ให้กับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติศรีลานนาเพื่อเป็นการทบทวนและมีความรู้เพิ่มมากขึ้นซึ่งมีทั้งเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานเดิมและเจ้าหน้าที่ซึ่งเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ใหม่เพื่อให้พวกเขาเหล่านั้นสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ดูแลรักษาผืนป่าของอุทยานแห่งชาติศรีลานนาโดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณและเทคโนโลยีในการปฏิบัติหน้าที่จากโครงการธรรมชาติปลอดภัยเครือเจริญโภคภัณฑ์
เราดำเนินการสนับสนุนโครงการในพื้นที่นี้นะครับมา 8 ปีแล้วนะครับ เราก็ดูแลทั้งเรื่องของตัวเนื้อโครงการ แล้วก็ดูแลทั้งให้การสนับสนุนเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ โดยเริ่มจากพวกอุปกรณ์พื้นฐานในการที่ต้อง เดินลาดตระเวน ปัจจุบันเนี่ยนะครับเมื่อเทคโนโลยีมันก้าวไปเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่ก็ต้องมีความรู้นะครับ เราจึงเห็นว่าการให้การสนับสนุนในเรื่องของการ อบรมให้ความรู้พัฒนาเจ้าหน้าที่เนี่ยให้มีศักยภาพเพิ่มขึ้นเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ ที่เป็นเทคโนโลยีเนี่ยทันสมัยเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กไม่ว่าจะเป็นGPS ก็จะเป็นตัวที่นำข้อมูลเนี่ยมาสะสมรวมกันนะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจกับเจ้าหน้าที่ในการดำเนินการแล้วก็จะเลือกที่เหมาะสมมาใช้ในพื้นที่นะครับ เพื่อช่วยกันดูแลป่าต้นน้ำ
อุทยานแห่งชาติศรีลานนา เพราะฉะนั้น
จะอยู่ จะรอด
ขณะที่นายภูพิชิตช่วยบำรุงหัวหน้าอุทยานแห่งชาติศรีลานนาเปิดเผยว่าการพัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่ถือเป็นการฝึกทบทวนความรู้ความสามารถให้กับเจ้าหน้าที่ตลอดจนการฝึกลาดตระเวนเนื่องจากปัจจุบันมีการบังคับใช้พรบอุทยานแห่งชาติใหม่เพื่อนำไปถ่ายทอดให้กับชาวบ้านในพื้นที่ได้รับทราบและมีการบังคับใช้กฎหมายที่ถูกต้องและเพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมมีความเข้าใจในขั้นตอน รายละเอียดและหลักการพื้นฐานของระบบลาดตระเวนเชิงคุณภาพหรือ SMART PATROL สามารถใช้เทคโนโลยีประกอบการปฏิบัติงานด้านลาดตระเวนป่าการป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายเกี่ยวกับอุทยานแห่งชาติและกฎหมายเกี่ยวกับป่าไม้รวมไปถึงการใช้อาวุธปืนและเครื่องมือที่เกี่ยวข้องกับการลาดตระเวนนอกจากนี้ยังเป็นการฝึกฝนระเบียบวินัยและความแข็งแกร่งด้านร่างกายให้กับผู้เข้ารับการฝึกด้วยขณะเดียวกันเพื่อเป็นการหล่อหลอมให้พนักงานทั้งเก่าและใหม่ได้ทำงานร่วมกันให้เกิดความรักความสามัคคีซึ่งจะทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น
การพัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่นะครับเป็นสิ่งที่ทางอุทยานแห่งชาติเนี่ยได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง เป็นนโยบายของผู้บริหารกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชด้วยนะครับว่าจะต้องมีการฝึกทบทวนนะครับเพิ่มเติมความรู้ความสามารถให้พนักงานเจ้าหน้าที่นะครับได้มีความรู้โดยเฉพาะปัจจุบันเนี่ยพรบอุทยานแห่งชาติเนี่ยได้มีการบังคับใช้พรบใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเสริมศักยภาพให้เจ้าหน้าที่ให้มีความรู้ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่ออะไรนะครับเพื่อให้ถ่ายทอดให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้รับทราบด้วยนะครับและได้ใช้สามารถบังคับใช้กฎหมายได้อย่างถูกต้องนะครับเนื่องจากเรามีอำนาจมีหน้าที่แล้วก็ต้องมีกฎหมายควบคุมเหมือนกันนะครับ ในหลักสูตรนะครับเราจะมีทั้งเรื่องของการฝึกระเบียบวินัยนะครับเรื่องถึงเรื่องของวิชาความรู้โดยเฉพาะเรื่องของการฝึกเรื่องของการลาดตระเวนเชิงคุณภาพหรือ SMART PATROL นะครับเนื่องจากอุทยานแห่งชาติศรีลานนาเนี่ย เรามีการรับพนักงานเจ้าหน้าที่ใหม่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อเป็นการหล่อหลอมนะครับให้ทุกคนเกิดความรักใคร่ความสามัคคีและก็มีความรู้นะครับในการไปปฏิบัติงานในพื้นที่เราฝึกอบรมกันเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากโครงการธรรมชาติปลอดภัยเครือเจริญโภคภัณฑ์นะครับที่สนับสนุนเรื่องของ ให้มีการฝึกอบรมทบทวนนี้นะครับ เป็นการใช้นำเทคโนโลยีนะครับเข้ามา ควบคู่กับการปฏิบัติงานเดิมในการลาดตระเวนการใช้กล้องดักถ่ายภาพสัตว์หรือการใช้กล้อง ซึ่งสามารถจะดักถ่ายภาพการเข้าไปใช้ประโยชน์พื้นที่หรือการเข้ามาหาประโยชน์ซึ่งทรัพยากรเนี่ยสามารถที่จะใช้เป็นเครื่องมือนะครับเสริมศักยภาพเจ้าหน้าที่ในการเข้าไปปฏิบัติงานได้รวดเร็วยิ่งขึ้น
ทั้งนี้โครงการพัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่ลาดตระเวน มีทั้งการฝึกภาคทฤษฎี คือการบรรยายให้ความรู้ สรุปผลการลาดตระเวน การให้ความรู้ด้านกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับอุทยานแห่งชาติ การให้ความรู้ระบบลาดตระเวน SMART PATROL และการใช้ GPS พร้อมกันนี้ก็ได้มีการสอนการถอดประกอบ รวมไปถึงการดูแลรักษาอาวุธปืน ส่วนภาคปฏิบัตินั้น อุทยานได้มีการให้เจ้าหน้าที่ฝึกระเบียบแถวบุคคลท่ามือเปล่า บุคคลท่าอาวุธ การฝึกใช้อาวุธปืนและฝึกปฏิบัติยิงปืนด้วยกระสุนจริง การลงพื้นที่ป่า เดินลาดตระเวนเชิงคุณภาพ และฝึกปฏิบัติการจำลองสถานการณ์ หากพบผู้กระทำผิดเกี่ยวกับทรัพยากรป่าไม้ เจ้าหน้าที่จะดำเนินการอย่างไร และจะมีการแจ้งมาที่ส่วนกลาง เพื่อขอกำลังเสริมให้ทันท่วงที หากผู้กระทำผิดมากกว่าหรือขัดขืนในการจับกุม สำหรับอุทยานแห่งชาติศรีลานนา เป็นอุทยานแห่งชาติลำดับที่ 60 มีพื้นที่รับผิดชอบทั้งหมด 878,558 ไร่ หรือ 1,406 ตารางกิโลเมตร เป็นป่าเต็งรัง ป่าเบญจพรรณ และป่าสนเขา อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล 800 เมตร มีพื้นที่ครอบคลุม 3 อำเภอ คืออำเภอแม่แตง อำเภอพร้าว และอำเภอเชียงดาว มีหน่วยพิทักษ์ทั้งหมด 10 หน่วย มีเจ้าหน้าที่ 83 นาย ดังนั้นเจ้าหน้าที่ 1 นาย จะต้องคอยดูแลพื้นที่ป่าประมาณ 1,216 ไร่ ดังนั้นในการฝึกอบรมพัฒนาศักยภาพของเจ้าหน้าที่ ตลอดจนการนำเทคโนโลยีช่วยในการปฏิบัติหน้าที่ ถือเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง ทำให้เจ้าหน้าที่สามารถดูแลผืนป่าได้ครอบคลุมพื้นที่มากขึ้น เมื่อเทียบกับการใช้เจ้าหน้าที่ในการเดินลาดตระเวนแบบเดิม อันเป็นการช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการปกป้องดูแลผืนป่าแห่งนี้ นอกจากนี้ยังสามารถเข้าถึงพื้นที่เสี่ยงได้บ่อยครั้ง และเข้าถึงพื้นที่ที่เกิดเหตุการณ์กระทำผิดทางด้านทรัพยากรป่าไม้ และเข้าถึงพื้นที่เกิดไฟป่าได้อย่างรวดเร็ว ช่วยลดคดีบุกรุกทำลายป่า แก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันได้อย่างทันท่วงที